สวัสดีค่ะ พี่พิมพ์ชนกนะคะ พี่สาวคนเดียวของน้องเตยหรือน้องเพลงพิมพรนะคะ วันนี้เราก็บินมาจากที่อเมริกาเลยค่ะ เพื่อมาแสดงความยินดีกับเพลงนะคะ คือ
ใช่ครับ
<laughs> ใช่น้องนูเอลด้วยนะคะ ของหลานคนเดียวของน้าเพลงเหมือนกันนะคะ คือวันนี้นี่เป็นวันที่พิเศษมากๆเลยเป็นวันที่เราทุกคนรอคอยเนาะที่เพลงจะได้เป็นฝั่งเป็นฝา ก็ เขาเป็นคนที่ตั้งใจรอคอยความรักมากนะคะ เขารอคอยเจ้าบ่าวคนเดียวของเขาจริง ๆ แล้ววันนี้ก็เหมือนเป็น destiny เนาะพรหมลิขิตถ้าเป็นแบบพูดแบบไทยนะคะ คือทำให้เขาได้มาเจอกันนะคะ แล้วก็รักกันคือตั้งแต่ที่น้องเพลงมีพี่เคนเข้ามาในชีวิตก็เห็นว่าน้องเพลง happy ขึ้นมากเลย เหมือนเข้ามาเติมเต็ม เพราะว่าจากเดิมเขาก็เป็นคนทำงานเก่งทุกอย่างดีอยู่แล้วแหละแต่พอเมื่อมีความรักเข้ามา มันก็ทำให้ทุกอย่างอะสมบูรณ์ perfect ขึ้น แล้วก็วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่ว่าพร้อมแล้วจะสร้างครอบครัวกันนะคะ ก็บินมาไกลขอบคุณญาติญาติทุกคนมากเดินทางมาไกล จากนครศรีธรรมราชจากกรุงเทพหลาย ๆ ท่านนะคะ เพื่อนๆด้วยเยอะมากเลย เป็นแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยค่ะ ที่อุตส่าห์ทั้งลงทุนลงแรงสละเวลามานะคะ สุดยอดมากๆ แล้วก็ อยากจะขออวยพรละกันให้น้องนะ คือ อยู่กันด้วยความรักความเข้าใจมีการให้อภัยนะคะ การที่เราได้เจอคนที่รักเราและเรารักเขาตอบกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต และเป็นอะไรที่มีความสุข ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรปัญหาอะไรจับมือกันไว้ อย่าปล่อยมือกันนะคะ แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่ นำสิ่งดีๆ มาสู่ครอบครัว สิ่งดีๆ มาสู่สังคมนะคะ สร้างประโยชน์ เมื่อรวมตัวกันสองคนเป็นคนเก่งทั้งคู่นะคะ ก็เชื่อว่าจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในครอบครัวสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ ก็ to Mister Ken นะ <laughs> Mister Ken, yeah, um I I give my my beloved sister to you, yeah, on behalf of my father and mother. Yeah, we all like give the best wishes for you that you will love her, yeah, cherish every moment with her, that uh, all the days, even the day, good day or bad day, but you still like stick together, hands hands to hands every time, yeah, until death uh, do you guys part, yeah, like you guys like together, and uh, also soon uh, give my mom and my dad like uh, the new grandchildren. Yes, thank you so much. God bless. Bye. <laughs>